ดวงชะตาราศีพฤษภประจำเดือนนี้ สำหรับชาวราศีพฤษภเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง และโอกาสใหม่ๆ ที่รอให้คุณเข้าไปสัมผัส ลักษณะนิสัยของคุณที่มีความมั่นคง และชอบความแน่นอน จะถูกท้าทายในทางที่ดีทำให้คุณได้เรียนรู้ที่จะปรับตัวและยืดหยุ่นมากขึ้น ด้านการงาน การผจญภัยที่คาดไม่ถึง เดือนนี้เปรียบเสมือนกับการเปิดหนังสือเล่มใหม่ในชีวิตการทำงานของคุณ หากคุณเป็นคนที่ทำงานประจำมานาน อาจจะพบว่าตัวเองต้องเผชิญกับโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถของคุณ เหมือนกับนายช่างที่เคยสร้างบ้านแบบเดิมๆ แต่วันหนึ่งมีลูกค้ามาขอให้สร้างบ้านต้นไม้ ที่ต้องใช้เทคนิคใหม่ๆ ที่ไม่เคยลองมาก่อน สำหรับคนที่ทำธุรกิจของตัวเอง เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ลูกค้าใหม่ๆ เริ่มหลั่งไหลเข้ามา แต่พร้อมกันนั้นก็มาพร้อมกับความต้องการที่สูงขึ้น คุณอาจจะต้องขยายทีมงาน หรือลงทุนซื้ออุปกรณ์ใหม่ เหมือนร้านอาหารเล็กๆ ที่เคยมีลูกค้าแค่ 20 คนต่อวัน แต่ตอนนี้มีคนมากินถึง 50 คนต่อวันทำให้ต้องเพิ่มเชฟ และขยายครัว อย่างไรก็ตาม ช่วงกลางเดือนอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดเล็กน้อย อาจเป็นเรื่องของการสื่อสารที่ผิดพลาด หรือการที่ต้องทำงานร่วมกับคนที่มีความคิดแตกต่างจากคุณมาก เหมือนกับครูที่เคยสอนเด็กระดับประถม แต่ต้องมาสอนเด็กมัธยม ซึ่งต้องปรับวิธีการสอนใหม่หมด สิ่งสำคัญคือ ความอดทนและความมั่นคงที่เป็นธรรมชาติของคุณจะเป็นจุดแข็งในการผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ คิดเหมือนต้นใบที่ยืดหยุ่นในสายลมแต่ไม่หัก อย่าติดอยู่กับวิธีเก่าๆจนเกินไป ลองเปิดใจรับฟังความคิดเห็นใหม่ๆ แล้วคุณจะพบว่าการทำงานในเดือนนี้กลับกลายเป็นประสบการณ์ที่มีค่ามากขึ้น ด้านการเงิน ความมั่นคงที่แฝงไว้ด้วยโอกาส เรื่องเงินทองในเดือนนี้เปรียบเสมือนการปลูกต้นไม้ใหม่ในสวน คุณอาจจะต้องลงทุนไปเล็กน้อยในช่วงแรก แต่ผลที่ได้จะคุ้มค่าในระยะยาว หากคุณมีเงินเก็บอยู่ นี่อาจจะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการลงทุนในสิ่งที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณเอง เช่น การเรียนทักษะใหม่ การซื้ออุปกรณ์ทำงาน หรือการปรับปรุงบ้าน เหมือนกับชาวสวนที่มองเห็นว่า ดินแปลงหนึ่งมีศักยภาพ จึงตัดสินใจซื้อมาปลูกผลไม้ แม้จะต้องใช้เงินทุนไปตอนแรก แต่ในอนาคตจะได้ผลไม้ขายและมีรายได้ประจำ การตัดสินใจด้านการเงินของคุณในเดือนนี้ ควรมองในแง่ระยะยาวมากกว่าประโยชน์ชั่วคราว ช่วงต้นเดือนอาจจะมีรายรับเพิ่มขึ้นจากแหล่งที่คาดไม่ถึง อาจเป็นเงินโบนัส เงินคอมมิชชั่น หรือของรางวัลจากการทำงาน แต่อย่าเพิ่งรีบใช้จ่ายทันที ให้เก็บไว้ประมาณครึ่งหนึ่ง แล้ววางแผนการใช้อีกครึ่งหนึ่งอย่างรอบคอบ อย่างไรก็ตาม ระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงสุดสัปดาห์ คุณอาจจะรู้สึกอยากได้ของที่ไม่จำเป็น เหมือนคนที่เดินผ่านห้างสรรพสินค้า และเห็นของลดราคาจึงซื้อกลับบ้านเต็มถุง แต่พอกลับถึงบ้านแล้ว กลับไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ให้หยุดคิดสักครู่ก่อนจ่ายเงิน ถามตัวเองว่าสิ่งนี้จำเป็นจริง ๆ หรือแค่อยากได้ การลงทุนระยะยาวจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจในเดือนนี้ หากคุณสนใจการซื้อทองคำหุ้น หรือกองทุน ให้ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน และเริ่มต้นด้วยจำนวนเงินที่สูญเสียแล้วไม่เดือดร้อน เหมือนการเรียนขับรถใหม่ๆ ต้องฝึกในลานฝึกก่อน จึงจะออกถนนใหญ่ ความรัก บทเรียนใหม่ของหัวใจ สำหรับชาวราศีพฤษภที่ยังโสด เดือนนี้เหมือนกับเปิดร้านหนังสือใหม่ในใจ มีเรื่องราวความรักใหม่ๆ รอให้คุณได้ค้นพบ แต่คุณต้องออกจากร้านหนังสือเก่าที่คุ้นเคยก่อน หมายความว่าอย่าไปติดอยู่กับความทรงจำของความรักเก่า หรือมาตรฐานที่ตั้งไว้สูงเกินไป โอกาสในการพบคนใหม่จะมีมากในช่วงกิจกรรมสังสรรค์ งานปาร์ตี้ หรือแม้แต่การไปออกกำลังกายที่สวนพระธานจอน เหมือนหญิงสาวที่ทุกวันจะวิ่งเล่นที่สวนลุมพินี แต่วันหนึ่งตัดสินใจไปลองวิ่งที่สวนเบญจกิติแทน แล้วไปเจอหนุ่มใสที่ออกกำลังกายเป็นประจำที่นั่น ซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ใหม่ สิ่งสำคัญคือ อย่าเร่งรีบ ธรรมชาติที่คุณชอบความมั่นคงเนี่ย จะทำให้คุณอยากรู้จักคนคนนั้นอย่างลึกซึ้งก่อนถึงจะยอมเปิดใจ นี่เป็นสิ่งที่ดี แต่อย่าทำให้มันกลายเป็นกำแพงที่กั้นระหว่างคุณกับคนที่อาจจะเป็นคนสำคัญในชีวิต ให้โอกาสตัวเองและอีกฝ่ายได้เรียนรู้กันอย่างธรรมชาติ สำหรับคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ต้องเรียนรู้ที่จะสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมามากขึ้น คุณกับคู่ของคุณอาจจะเจออุปสรรคเล็กๆน้อยๆที่ต้องช่วยกันแก้ไข เหมือนคู่รักที่ตัดสินใจย้ายบ้านใหม่ ต้องช่วยกันจัดของ ช่วยกันตกแต่ง ซึ่งในระหว่างนั้นอาจจะมีความเห็นไม่ตรงกันบ้าง แต่ถ้าผ่านพ้นไปได้ ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้น ช่วงกลางเดือนอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณและคู่รักต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญร่วมกัน อาจเป็นเรื่องการย้ำที่อยู่ การเปลี่ยนงาน หรือการวางแผนอนาคตร่วมกัน อย่าตัดสินใจแบบเร่งรีบ ให้เวลากันและกันในการคิด และที่สำคัญคือต้องฟังความคิดเห็นของกันและกันอย่างตั้งใจ หากคุณอยู่ในช่วงที่กำลังคิดจะขอแต่งงาน หรือก้าวไปสู่ขั้นตอนต่อไป เดือนนี้จะเป็นเวลาที่เหมาะสม แต่ให้วางแผนอย่างละเอียด และพิจารณาทุกแง่มุม อย่าให้ความรู้สึกชั่วขณะมาครอบงำการตัดสินใจที่จะส่งผลระยะยาว ความรักในเดือนนี้จะสอนให้คุณรู้ว่า การยอมรับความแตกต่าง และการประนีประนอมกันเป็นอะไรที่ศิลปะ เป็นศิลปะที่สวยงาม เหมือนการเล่นดนตรีเป็นทีม แต่ละคนอาจจะเล่นเครื่องดนตรีคนละชนิด แต่เมื่อรวมกันแล้วกลับกลายเป็นเพลงที่ไพเราะนะครับ คำแนะนำสำหรับเดือนนี้ เดือนนี้จะเป็นบทเรียนสำคัญที่สอนให้คุณรู้ว่า ความมั่นคงไม่ได้หมายถึงว่าต้องอยู่กับที่ แต่หมายถึงการมีรากฐานที่แข็งแรงพอ ที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลง ให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แม้ว่ามันจะทำให้รู้สึกไม่สบายใจในตอนแรก จงจำไว้ว่าทุกความท้าทายที่เข้ามาในชีวิตล้วนเป็นโอกาสในการเติบโต เหมือนไผ่ที่ยิ่งโค้งเท่าไหร่ ก็ยิ่งกลับมาตั้งตรงได้แข็งแรงขึ้นเท่านั้นครับผม